ได้ยินคำสอนคำนี้กันไหมครับ ตั้งใจเรียนนะ โตขึ้นมาจะได้ไม่ลำบาก ได้เป็นเจ้าคนนายคน คือคำสอนเนี่ยผมได้ยินมาตั้งแต่ตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆนะครับ ก็คือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นตายายปู่ย่านะครับ ก็เคยเจอตอนที่ผมสมัยเด็กๆเนี่ยก็คืออย่างปีใหม่ตามเทศกาลอะไรไปเที่ยวไปหาเนี่ยเขาก็จะสอนคำนี้ ซึ่งได้ยิน จนติดหูไปเลยครับ ซึ่งคำนี้คือคนสมัยโบราณเขาค่อนข้างจะมีความเชื่อว่า ถ้าเราเนี่ยได้เรียนสูงๆก็จะได้ทำงานที่ ไม่ลำบาก ได้นั่งอยู่ในออฟฟิศได้นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ ก็ได้เงินเดือนเยอะๆ ซึ่ง คนสมัยนั้นก็จะมองว่ามีความมั่นคงค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่จาก ประสบการณ์ของผม ในมุมมองผมที่ได้รับมาตอนนั้นได้ถูกปลูกฝังมาในตอนนั้น ก็คือทำให้ผม ได้ตั้งใจเรียนจนถึงระดับหนึ่งเลยก็ ถือว่าสูงไหมก็กลางๆครับจบปริญญาตรี ทีนี้ถ้ามามองในยุคนี้จะเป็นยังไง ผมว่าคำสอนคำนี้อาจจะ ใช้ไม่ค่อยได้ผลแล้วนะครับ ไอ้คำว่าตั้งใจเรียนแล้วจบออกมาจะได้มีงานทำได้เป็นเจ้าคนนายคนมีความมั่นคงทางการเงิน อันคำนี้อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผลแล้วนะครับในยุคนี้ เพราะว่ายุคนี้มีการแข่งขันกันสูงแล้วก็ หลายๆบริษัทเนี่ย ก็คือทำงานโดยแบบ ให้มีต้นทุนน้อยสุดคำว่าต้นทุนน้อยสุดนี่ก็คือยังไงก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรก็ต้อง ซื้อในราคาที่เหมาะสมคนก็ต้องมีในจำนวนที่เหมาะสมถ้ามีมากจนเกินไปก็ต้องเอาออกอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ ที่ผมพูดไปว่ามันใช้ไม่ได้ผลในยุคนี้เพราะอะไรก็คือว่าการที่เราเรียนออกมาเนี่ยจบสูงเนี่ย เวลาเราเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียนโดยทั่วๆไป แต่ว่าเวลาเราเรียนเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ปฏิบัติจริงเรียนแต่ตามทฤษฎีนะครับก็คือมีความรู้ทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงไปในเชี่ยวชาญในส่วนใดส่วนหนึ่ง จากประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมเรียนมา จนจบปริญญาตรีนะครับก็คือสาขา วิศวกรรมอุตสาหการนะครับ ที่มหาลัยแห่งหนึ่งในขอนแก่นนะครับ ก็ไม่เอ่ยถึงมหาลัยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีบางคน ซึ่งในมุมมองของเขาจบออกมาเขาอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ แต่อันนี้ผมพูดในมุมมองของผมนะครับ ก็คือผมเรียนในสาขาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ ก็คือเรียนออกมาเนี่ยก็คือเรียนในหลากหลายวิชานะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่เรียนน่ะ ก็คือวิชาจะเรียนค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานทั่วๆไป ไม่ได้ลงมือ ก็คือเรียนเนื้อหา 90% ลงมือปฏิบัติ 10% ทำให้แต่ละวิชาที่เราเรียนลงไปเนี่ย ก็คือไม่ค่อยจะมีความเชี่ยวชาญหรือรู้ลึกรู้จริงในส่วนงานในส่วนนั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ผม มาทำคลิปในหัวข้อนี้ก็คือที่ว่าตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ตั้งใจเรียนจะได้จบออกมาเนี่ยจะได้ทำงานสูงๆไม่ลำบาก ซึ่ง ผมมองว่าในยุคนี้ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่ามีการแข่งขันกันสูงนะครับ อย่างเหตุการณ์ที่ผมเจอล่าสุดเลยนะครับ ก็คือ ผมทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมมาเกือบจะ 20 ปีเลยนะครับ เรียนจบปริญญาตรีแล้วก็ มาทำงานโรงงานนะครับ ก็คือมาเจอวิกฤตหนักๆเลยนะครับ ก็คือในช่วงโควิดนะครับ บริษัท ขาดสภาพคล่องทางการเงิน ก็คือบริษัทจะอยู่รอดได้ก็ต้อง เอา พนักงานในส่วนที่มี ค่าแรงสูงที่สุดนะ และส่วนที่ เกินหรือว่าหน้าที่ซ้ำซ้อนออกนะครับ ผมก็เป็นผู้โชคดี ของหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือได้ถูก เลิกจ้างนะครับ ในวัย 40 กว่าๆนะครับ ซึ่งการถูกเลิกจ้างในวัยนี้ครับ การที่ จะกลับเข้าไป หางานหลังช่วงโควิดนะครับ มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับ เพราะว่า ในประเทศไทยนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ผมพูดว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ทั้งหมด คือเขา จะค่อนข้างจะกำหนดอายุไว้นะครับ ว่าไม่เกิน 35 นะครับ ถ้าเกินจากนี้ก็ไม่ค่อยจะรับแล้วนะครับ หาน้อยนะครับที่จะรับ ทีนี้พอ ออกจากงานมาในวัย 40 กว่านะครับ เนื่องจากว่า สาขาที่เราเรียนมาเนี่ย ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะครับ การที่เราจะมาเริ่มต้นใหม่ ในสาขาที่เราเรียนจบออกมาเนี่ย ค่อนข้างจะยากเลยนะครับ อันนี้ผมพูดในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ทีนี้ ในเมื่อแล้วเราจะแก้ยังไงหรือมีทางรอดยังไงนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ก็คือทางที่จะรอดและก็ ยั่งยืนเลยนะครับ แล้วก็คือผมอยาก แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผม เจอมานะครับ แล้วก็ถ้าผมย้อนเวลาไปได้นะครับ ผมคิดว่า ทางรอด และความมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ก็คือ อยากให้คนที่เรียนหรือว่ามีความถนัดเนี่ยให้เรียนสาขาอาชีพ ใดด้านใดด้านหนึ่งไปเลยครับ ก็คือสมมุติว่าเราถนัด งานสร้างบ้านนะครับ ก็ให้เราไปเรียนหรือไปลงมือทำด้านนั้นจริงๆไปเลยนะครับ เอาให้มีความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งไปเลยครับ หรือว่ามีความชอบ ในเรื่องของ ซ่อมรถยนต์หรือซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ให้เราไปเรียน สาขาด้านนั้นโดยตรง แล้วก็ให้ไปฝึกงานหรือว่าไปเรียนรู้จากอู่จากร้านจริงๆเลยนะครับ ให้มีความเชี่ยวชาญ รู้ลึกรู้จริงไปเลยนะครับ เนี่ยครับผมว่ามันค่อนข้างจะมีความยั่งยืนมากกว่าครับ ในการเรียนให้เราถนัดด้านใดด้านหนึ่งไปเลยครับ ดีกว่าที่เราไปเรียนตามระบบนะครับ ก็คือจบออกมาม.3 ไปเอนทรานซ์เข้ามหาลัยนะครับ ไปเรียน คณะบัญชี หรืออะไรต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ใน ประกาศหรือในแต่ละมหาลัยนะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการเรียนวิชาโดยทั่วๆไปนะครับ ก็คือเรียนตามทฤษฎี แล้วก็มีให้ลงมือปฏิบัติบ้าง ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วพอจบออกมานะครับ ก็จะไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญนะครับ ก็จะต้องมาเรียนรู้เอาใหม่ในหน้างานจริงๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเราจะอยู่รอดและมีความมั่นคงในอาชีพอย่างยั่งยืนเลยนะครับ ก็คือเราต้องมีความเชี่ยวชาญและถนัดในด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ สวัสดีครับ